ไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก ค่ะ จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมกับรถยนต์บรรทุกน้ำ ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก เปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งค่ะ ที่ตำบลป่าเลาและตำบลสะเดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัด เพชรบูรณ์นะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก นะคะ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มีการจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยจำนวน หก นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร จำนวน หนึ่ง คันค่ะ ร่วมพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ค่ายพ่อขุนผาเมือง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยโครงการดังกล่าวนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
จากนั้นค่ะทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ หนึ่งหก นะคะ ได้ออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้กับราษฎรที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคค่ะ เนื่องจากแหล่งน้ำธรรมชาติไม่เพียงพอ ณ ตำบลป่าเลาและตำบลเสดียง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ โดยได้ออกแจกจ่ายน้ำจำนวน หก เที่ยวนะคะ เป็นน้ำจำนวน สามหมื่นหกพัน ลิตรทำให้มีราษฎรค่ะ มีน้ำใช้อุปโภคในครัวเรือน และใช้ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว โดยในครั้งนี้ค่ะ มีราษฎรได้รับผลประโยชน์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ยี่สิบ ครัวเรือน ทั้งนี้ค่ะ หากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งนะคะ สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง สาม ศูนย์ แปด แปด ค่ะ